สวัสดีครับ จากใจเด็กหงส์ EP นี้นะครับ มาบ่นเรื่องหลังเกมลิเวอร์พูลหน่อย ที่ก็เปิดบ้านเสมอกับ Manchester united ไป 2-2 นะครับบ่นในมุมของเด็กหงส์นะ ต้องยอมรับว่าผีแดงเขาสู้เกินร้อย เขาเล่นดีจริงๆ แล้วก็เขาบี้ทุกเม็ด เก็บทุกดอก ใจเขามาเต็ม ใจเขาเกินร้อย อย่างที่ผมบอกอะว่าเราอย่าประมาท มันติดเล่นประมาท ติดเล่นแบบเนิบนาบนวยนาดเล่นแบบติดแอคอะไม่อยากจะบอกเลยว่าใครรู้สึกจะมีอยู่คนเดียวอะไอ้แบ็คขวาอะ <laughs> นะไม่รู้คิดเหมือนกันไหมนะ มันติดแบบ บางจังหวะก็เล่นแบบขี้เกียจบางจังหวะก็เล่นแบบจ่ายแอคแอคนะแล้วก็เหมือนจะหมดใจหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ๆคิดยังไง แต่ผมคิดว่ามันเล่นแปลกๆอะไอ้เทนอะนะเอาละมาไล่เรียงไปทีละ step นะครับ เอาว่ากันฝั่งเราก่อนลิเวอร์พูลอย่างเดียวไม่แตะแมนยูนะครับแมนยูเขาเล่นแบบ มาเกินคาด มาผิดทรง มาในลักษณะที่ว่าเซอร์ไพรส์วิธีการเล่น นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะ ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นน่ะ เคอร์ติสโจนกับเกมที่ คู่ต่อสู้แพ็คแนวรับลึกโซน2โซน3ไปเนี่ย โจนเจาะไม่ได้ ขาดโซโบมีผล ตอนนี้นะที่ผมเห็นนะมันขาด motivation มันขาดความ aggressive บางอย่าง ซึ่งโจนไม่มีตรงนี้ โซโบมี เกมเนี้ยขาดโซโบมีผล ลองเปลี่ยนจากโจนเป็นโซโบผมว่า จะทำประตูได้ดีกว่านี้ จังหวะบุกจังหวะพาบอลขึ้นไปจังหวะทะลุทะลวงจังหวะ การเล่นร่วม กับซาร่าการเล่นร่วมกับ แนว half space เนี่ยจะดีขึ้น ถ้าเป็นโซโบนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ๆคิดเหมือนกันไหมแต่ผมคิดว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยโจนไม่ได้ เล่นกับลักษณะที่คู่ต่อสู้มาแพ็ครับเนี่ยไม่ได้แต่เข้าใจว่าจำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าไอโซโบมันเจ็บ แล้วก็ ตัวอื่นๆเนี่ยเอาจริงก็เล่นได้ตามฟอร์มนะดีอาร์สกักโปซาร่าก็ถือว่า เขาก็เล่นตามมาตรฐานฟอร์มการเล่นของเขานะครับไม่ได้มีอะไรที่แบบ drop ลงไปอีกคนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือกราฟเฟนแบช และกราฟเฟนแบชวันนี้ถามว่า จังหวะพลิกบอลสวยๆนะมีแต่เพียงแต่ว่าแอบเสียง่ายไปหน่อย จังหวะที่ บอลควรจะต้องลื่นบอลควรจะต้องไหล มันก็มาสะดุด ประมาณนึงเหมือนกันโอเคแหละ ต้องเรียกว่าความชั่วไม่มีความดีก็ไม่ปรากฏสำหรับกราฟเฟนแบกนะครับแนวรับแน่นอนจั่วหัวมาตั้งแต่คนแรกเลยไอ้เทนเนี่ยนะโอ้แล้วเมื่อคืนนะถ้าใครดูเนี่ย ฟานไดแม่งบ่นเยอะ บ่นใครอ่ะบ่นไอ้เทนเนี่ยแหละอย่างน้อยช็อตนึงเต็มๆอ่ะ และถ้าใครดูนะมันมีอยู่ช็อตนึงทางซ้ายเลี้ยงมามันเสียบอลปุ๊บมันเดิน เหมือนแรดฟอร์ดเลยเหมือนคนแบบหมดใจอ่ะแบบเดินไล่เตาะแตะเตาะแตะไอ้เหี้ยเขาวิ่งตัดในเข้าไปแล้วกานาโชหรือใครไม่รู้ไอ้นี่ก็เดินประกบเดินประกบ กองหลังเดินประกบ <laughs> นะก็แต่ตัวฟานไดเองก็พยายามกวาดแหละแล้วก็มีจังหวะ เขาเรียกว่าอะไร จังหวะพลาดบ้างเล็กน้อยไม่เยอะ ฟานไดมันก็เลยไปบ่นเทนเต็มปากไม่ได้แต่เทนนี่แม่งเต็มๆนะผมว่าแม่งเต็มๆนะแฟนหงคิดไงเทนนะเมื่อคืนน่ะ ไม่รู้มันจะต่อสัญญาไหมแต่ถ้าเป็น feel เนี้ยถ้าเล่นแบบเนี้ยผมว่า ก็ลองดูเนาะลองต่อรองกันดูว่าจะเอาค่าเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอนะ ลดลงหน่อยได้ไหมใช่ไหมถ้าเล่นประมาณแบบนี้ก็ลดให้หน่อยนะถ้าอยากอยู่ต่อผมก็อยากได้แหละบางจังหวะคุณก็ยังแบบ จ่ายบอลหรือทำอะไรให้มันดูแบบ ให้มันว้าวบ้างมันมีแต่ว่าถ้า เราจะต้องไปลุ้นจังหวะว้าวทุกครั้งแล้วคุณมาเล่นเกมรับแบบเนี้ย ลดให้หน่อย <laughs> ลดให้หน่อย นะไม่ใช่แบบจะตัดหางปล่อยวัดซะทีเดียวก็ยังอยากได้อยู่อยากเอาไว้นะคนเก่งๆมีจังหวะว้าวๆก็อยากจะเอาไว้แต่ว่าจังหวะว้าวๆเนี่ยไม่เอานะจังหวะเดินไล่ต๊อแต๊ะเนี่ยไม่เอาจังหวะแบบเนี้ยนะ ตัวอื่นผมแอบเสียดายไม่เห็นฟอร์มเคียซ่าแต่เข้าใจด้วยว่า รูปแบบของเกมมันพาไป โดนนำก่อนตามตีเสมอพลิกแซงขึ้นนำแล้วอยากได้เม็ด3 Arne slot ก็ต้องใช้ชุดเดิมในการไล่บี้ไล่กดแต่เผอิญมันไม่ได้ และอามัดดิยาโล่แม่งตัวแสบผมว่าต่อไปตัวเนี้ยแม่งจะเป็นตัวแสบสำหรับ Liverpool ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันชอบยิง Liverpool เดี๋ยวแม่งต่อไปมันจะเหมือนโมซาร่าที่ชอบยิงแมนยูอ่ะมันจะเหมือนกันตอนนี้ไออามัดเนี่ยนะ น่าจะสนุกในอนาคตข้างหน้าผมก็แค่ แอบเสียดายเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ Liverpool ไม่น่าประมาท คือแมนยู อย่างที่ไลฟ์ไปก่อนเกมเมื่อคืนว่า แมนยูถ้าผมเป็นอโมริมเนี่ยต้องเล่นแบบนี้แหละ ก็คือมาก็บวกเลยเปิดบุกก็บุกใส่ด้วยกันอย่าไปเล่นรับก็ต้องรับแบบมีวิธีการ อย่ามารับแบบรับลึกอย่างเดียวไม่บุกเขาไม่ได้มา บุกมาบุกกลับไม่โกงเนี่ยแหละแล้วมันจะได้ผลการเล่นที่มันโอเคออกไปจากแอนฟิลด์ถ้าเกิดว่า บุกมาแล้วรับไม่แน่น อันนี้ก็โดนแต่เผอิญมันเล่นดีแมนยูต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อคืนเขาเล่นดีเขาเล่นเกินร้อย ก็ ถามว่าเสียใจไหมกับผลการแข่งขันก็ไม่ได้เสียใจมากเพราะว่าเข้าใจในทรงของเกมฟุตบอลว่าเอาแล้วดีเถอะไม่แพ้ก็บุญแล้วเอาจริงนะนั่งดูอยู่เมื่อคืนน่ะ ไม่แพ้ก็เก่งแล้ว Liverpool อ่ะเพราะว่า ไอ้ช่วง10นาทีท้ายเนี่ยมันออก3หน้าเลยนะคือจะนำก็ได้จะเสมอก็ได้จะโดนก็ได้แล้วถ้าไอ้ลูกสุดท้ายแม็กควายแม่งยิงเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยช้อยเก็บฉากเลยนะครับคาบ้านนะคาเล้า <laughs> จะกลายเป็นคาเล้าแทนนะเด็กหงส์นะก็ดีแล้วที่ว่าโอเคก็แอบเสียดายในผลการแข่งขันแต่ว่าถ้าดูจาก วิธีการเล่นดูจากฟอร์มของแมนยูเองด้วยเนี่ยก็ต้องให้เขา เขาก็เล่นดีดังนั้นเนี่ยผลเสมอ 2-2 ผมว่าก็โอเคแล้วแค่แอบเสียดาย ถ้าโซโบฟิต ผมว่า Liverpool ไม่แพ้ แต่เผอิญมันเป็นไอ้คือโจนเขาก็เล่นดีนะ ไม่ใช่ว่าแบบเล่นไม่ดี แต่เพียงแต่ว่า พอมาเจอรูปแบบการเล่นเกมรับของคู่แข่งแบบเนี้ยโจนพาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายไม่ดีเท่าโซโบ ในความเห็นส่วนตัวนะ พี่ๆคิดว่ายังไง 2 จุดโดยสรุปขาดโซโบมีผล และเทรนต์เดินเล่นเกมรับ และนี่คือจากใจเด็กหงส์ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ถัดไป ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ และเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Sport ด้วยนะครับ บ๊ายบาย